สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามบ่ายๆของวันที่14ครับมื้อนี้ก็มานะครับ ต้มปลานิลฝีมือน้องอะไรชื่ออะไร
ท็อปครับ
ฮะ
ท็อปครับ
น้องท็อปครับตัวนี้น้องเต้ยนะครับฝีมือพ่อครัวคนเก่งของเรานะครับมาชมกันว่าเขาจะทำ อาหารสูตรเด็ดนะพาเรากินยังไงครับมานะครับหั่นผักเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หั่นผักเลยครับข้างผักยังซัมปะปินะครับผักข้าวปลูกเองนะครับปลอดสารพิษ ปึ๊บนะครับ โอ้หอมๆเลยพี่น้องบ้านเฮาเด้อ กินด้วยกันเลยครับเด้อช่วงนี้ นะครับ แซ่บๆพี่น้องเด้อ ใส่เบิดนั่นแหละหยุมหั่นน้ำมันน้ำใน แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นสูตรของน้องเพิ่นเองนะครับ ครับให้ไหลครับให้ไหลนี่ มาชมการหั่นผักฝีมือน้องเต้ยนะครับ หาแนวมาคนนะครับไม่ตะเกียบก็ได้ทับปี้ก็ได้ แซ่บนะพี่น้องปรุงครบเบิดทุกอย่างแม่นบ่นี่
ครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้องบ้านเฮาเลย
โอ้ยเร็วๆแล้วนะ
ต้มปลานิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นสูตรของน้องทหารเฮาเองนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะขออนุญาตซิมฝีมือน้องทหาร ผมขออนุญาตซิมนะ ขออนุญาตซิมเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ฝีมือเพิ่น เฮ็ดแซ่บของเพิ่นอยู่ได้ครับผมบ่ได้เฮ็ดได้ครับคือว่าผมหามาอย่างเดียวแต่ให้น้องทหารเพิ่นเฮ็ดนะครับอยากซิมเบิ่ง สูตรเด็ดเมืองเลยนะครับต้มปลานิล ใส่สมุนไพรนะครับ สมุนไพรสีเขียว โอ้ยขนาดพระท่านจะกินได้นี่ โอ้ชื่นใจ โอ้แสบแม่งพี่น้องฮ้อนๆ โอ้สุดยอดอีหลีครับเบิ้ง นะ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาชิมลองเบิ้งครับชิมเบิ้งฝีมือเจ้าของหาวาจาตัวมันแสบอีหลีเด้ นะครับเบิ้งเบิ้งนะครับเด้อ ฝีมือเพิ่นเองเพิ่นสิว่าจังไหนเนาะ
แซ่บครับ
แซ่บนั่นครับ ครับ
ครับชิมเบิ้ง
ครับน้องครับมาชิมเร็ว ฝีมือเจ้าของบ่แซ่บมือมั่งมือไม่บ่ให้เฮ็ดเด้ โอ้หมอนี่เอากระโซ่เลยครับหมอนี่ครับเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งครับกระโซ่เลยครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เป็นจังไดเนาะวันนี้ลวกปากซะเนาะ เป็นจังได
แซ่บครับ
แซ่บนี่ถ้าบ่แซ่บกะ เฮ็ดหยังถ้าบ่แซ่บเทถิ่ม
สาดปากสาดลงสาครับ
เอาครับพี่น้องบ้านเฮาน้องทหารบอกว่าถ้าบ่แซ่บสาดลงสระเลยครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ